เบอร์มงคลอาจไม่มงคลเสมอไปครับ ถ้าเรียงผิดหรือไม่ตรงกับอาชีพ อยากรู้ว่าเบอร์ของคุณตรงกับอาชีพและความต้องการของคุณหรือไม่ครับ ชมคลิปนี้ครับ การเลือกเบอร์มงคลครับ หลาย ๆ คนคิดว่าเฮ้ยมงคลเจ็ดหลักแล้วเบอร์ฉันเนี่ยได้ตามตามตำราอาจารย์นิติกิจตรงคู่ตัวเลขแล้วเนี่ยจบจริง ๆ มันไม่จบนะ การเลือกเบอร์มงคลมันมีเงื่อนไขในเรื่องของอาชีพ ความต้องการ และเรื่องของตำแหน่งด้วย สมมติคุณทำอาชีพเซลล์เซลล์ต้องใช้เสน่ห์เป็นหลักนะครับแล้วต้องการเรื่องเงิน ปรากฏคุณไปเอาเลขพระมาใช้ เอาเลขปัญญาไปปิดหน้าไว้เยอะๆ มันไปดีกับอาชีพครู ครูได้เงิน แต่ถ้าเป็นเซลล์อาจจะทำให้หนึ่งครับเสน่ห์ลดลงคนก็ไม่อยากซื้อขายด้วยไม่อยากนึกถึง เข้าหาใครก็ลำบากยิ่งขึ้น หรือบางคนเอาเลขห้าไปใส่ไว้เยอะๆ เลขปัญญามีเยอะอะมันดี แต่พอมีเยอะปุ๊บมันกลายเป็นคิดมาก คิดวนคิดซ้ำทำอะไรเชื่องช้า ไม่ทันใจ หรือบางคนอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มจะขี้เกียจอยากจะปลีกวิเวก ไม่อยากโลภไม่อยากได้เงินและนะครับทั้งที่ตัวเองต้องทำอาชีพที่คอยออกไปแสวงหาเงินเนาะแต่กลับเบื่อเรื่องเงิน มันกลับกลายเป็นว่าส่งผลลบทำให้คนคนนั้นเนี่ยจนลงจนลงได้เงินน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเบอร์ถึงต้องให้ถูกอาชีพและความต้องการครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเบอร์ของคุณถูกอาชีพถูกความต้องการไหมนะครับ ลองทักแอปเขียวเราเข้ามาครับ ให้น้องๆได้ตรวจสอบหน่อยว่าเบอร์คุณตรงอาชีพตรงความต้องการหรือเปล่าครับ